สำหรับรอบฉายปฐมทัศน์นะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
Yes or No สองจุดห้า กลับมาเพื่อรักเธอค่ะ งานนี้ก็เอาใจคอหนังหญิงรักหญิงกันเพียบเลยค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงสักเท่าไหร่นะคะดูแต่เสียงกรี๊ดกันนะคะเพราะว่าสี่คนที่ยืนบนเวทีนี้เป็นขวัญใจของสมาคมหญิงรักหญิง
คือ เป็นคู่จิ้นกันเองในเรื่องไม่พอจิ้นในประเทศไม่พอจิ้นข้ามไปถึงต่างประเทศด้วย
อ่า เออแถวจงแถวจีนอะไรอย่างนี้นะสำหรับการเปิดตัวนะคะรอบฉายปฐมทัศน์ภาพยนตร์หญิงรักหญิงอย่าง
เออ
Yes or No สองจุดห้า กลับมาเพื่อรักเธอนะคะก็จัดได้ว่าเป็นเขาเรียกเป็นหนังภาคต่อแต่คือมันเป็นคนละเรื่องกันนะคะเป็นชื่อเดียวกันเฉยๆนะคะที่เกิดขึ้นมาจากหนังภาคแรกก็โด่งดังทำให้ติ๊นานี่มีชื่อเสียงกันไปนะคะเป็นภาพยนตร์รักโรแมนติกกลับมามีแฟนคลับสูงขึ้นในประเทศไทยนะคะแล้วก็ต่างประเทศด้วย
อา โดยเฉพาะจีน
ในจีนกันด้วยถูกต้องนะคะก็ได้ผู้กำกับหน้าใหม่นะคะสำหรับพี่กิรตินาคอินทนนท์นะคะแล้วก็นักแสดงยังคงมีเหลือติ๊นาไว้หนึ่งคนนะคะสำหรับติ๊นา
อา ครับ ครับ
ศุภนาฎแล้วก็ร่วมกับนักแสดงชุดใหม่อีกสามคนอย่างนัน AF 10 นะคะปีเก้พิมพกานต์แล้วก็หงหยก AF 10 นั่นเองงานนี้นะคะทีมนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับรับประกันความโรแมนติกน่ารักแม้จะเป็นฉบับใหม่แต่เอาใจแฟนคลับอย่างแน่นอนไม่ผิดหวังนะคะไปหาคำตอบ
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วอะ
พร้อมกันได้ทุกโรงภาพยนตร์ยี่สิบแปดพฤษภาคมนี้มีเสียงสัมภาษณ์มาฝากกันด้วยค่ะ
ธรรมชาติก็สร้างให้ผู้หญิงคู่กับผู้ชาย เปลี่ยนแปลงไม่ได้
เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของเอ่อคู่รักสองคู่นะครับ คู่แรกจะเป็นแบบว่าเพื่อนซี้ก็คือเอ่อ Y กับ P แล้วก็ P กับฟ้านะครับ ซึ่งซึ่งภาคนี้เราจะมีเรื่องราวของสองคู่ที่แบบว่าเข้ามาเกี่ยวพันนัวเนียกันนะครับไขว้ไปไขว้มาเดาไม่ถูกว่าใครจะคู่กับใคร
ก็ยังไงนะคะติ๊นาก็อยากจะยังไงก็อยากจะให้แฟนๆ เปิดใจมาลองดูหนังเรื่องนี้กันค่ะ กับ Yes or No สองจุดห้า นะคะ กลับมาเพื่อรักเธอค่ะ ยังไงก็มาพิสูจน์ความรักรูปแบบนี้ ความรักไม่จำกัดเพศค่ะ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ต้องไปติดตาม ยี่สิบ
ครับ